BARS Barrel อีกแล้วนะครับ คือรอบนี้เนี่ย อีกแล้วจริงๆนะครับ คือ BARS Barrel นี่ถือว่ามันมีอยู่ในตระกูล AK นี่ เออเรียกได้ว่าเยอะมากนะครับ คือเรียกได้ว่าเยอะมาก แต่ว่ารอบนี้เนี่ย คือเราพูดถึง BARS Barrel จริง ๆ นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนที่ติดแบบ OP ที่สุดประมาณนี้เลยนะครับ คือเป็นส่วนที่แบบเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนที่ OP จริง ๆ นะครับ เพราะว่า เออในรอบนี้นะครับ คือผมจะมาทำการ Review ปืน AK 109 นะครับหรือคือ AK 103 มาเอาง่ายๆนะ แต่ว่าใส่ BARS Barrel นะครับ หรือ Balance Automatic Recoil System อีกแล้ว โอเคนะ นี่ผมก็เลือก map ที่แบบผมชอบที่สุดเหมือนเดิมครับ ไม่ไม่เออโอเค เรียบร้อยนะครับ ซึ่งคือตัวปืน AK 103 เนี่ย มันจะแตกต่างจากตัวปืนเอ่อ AK 105 อยู่อย่างหนึ่งครับ คือตรงที่ว่า AK 103 เนี่ย มันเรียกได้ว่า recoil อ่ะ มันค่อนข้างจะแบบปวดหัวกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าแลกกับอีกอย่างหนึ่งครับ คือ damage เนี่ยมันสูงมากจริงๆเนอะคือตัวปืนนี้นะครับ ถ้าดูจาก status เนี่ย ตัวปืนนี้นะครับมันสามารถสองช็อตที่หัวได้นะ เออผมค่อนข้างมั่นใจว่าแบบมันสามารถสองช็อตโอ้ไม่ ตัวนี้เนี่ยเป็นปืนที่แบบจะแก้ปัญหาได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถยิงสามช็อตที่ตัวได้ แต่ข้อเสียของตัวปืนนี้เนี่ยคืออ่า recoil เออคุณ คุณสนใจจะออกไปช่วยผมหน่อยไหมโอเคได้หนึ่ง kill นะก็เออโอเค งั้นเราใส่ตัวปืน BARS Barrel เลยกันครับ ซึ่งคือตัวนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกับแบบ ตัวตระกูล AK ของมันทั้งหมดเลยนะ ทั้ง AK สิบสอง AK สี่สิบเจ็ด อะไรอย่างงี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือ อืม นั่นแหละนะ นี่ Iron Sight นะครับ คือตัว optic ของมันเนี่ย มันเรียกได้ว่าปวดหัวมากนะ คือแบบผมมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยอะนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม fire rate สองร้อยห้าสิบ นะ เพิ่ม สองร้อยห้าสิบ ก็ลด damage ลงนิดนึง แต่ยังสามารถ สามช็อตที่ตัวได้นะครับ ซึ่งก็ เออเรียกได้ว่าเพิ่มความ OP นะครับ แต่ว่าขอใส่เป็น Delta Sight เหมือนเดิมกันเนอะก็ไปดูแล้วนะครับว่า recoil มันจะขนาดไหน เออ โอ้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 โอเคนะครับ เราจะแบบไล่ทำการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไม่ได้โหวตคลิกแน่นอน
Nice.
โอเค กลับมาเข้า topic กันต่อนะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะแบบผมดูเมื่อกี้นะครับ คือ เออ เหมือนกับว่าแบบผมดูจากสถิติเยอะไปนิดนึงนะครับ คือเรียกได้ว่า recoil อ่ะ มัน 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 recoil มันไม่ได้แบบโหดขนาดนั้นนะ แต่ว่าแค่แบบปืนมันกด มันเรียกว่ากด recoil ลงมากกว่านะ คือปืนมันไม่ได้ดีด นะครับ ไม่ได้ดีดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ประชดด้วยนะครับ โอเคช่างมันปืนมันดีดนะ โอเคนะนี่ก็หลังจากการใส่ attachment ที่มีอยู่นะครับ เพราะแบบผมขี้เกียจ pre-buy นะ เพราะว่าเดี๋ยวยังต้องเรียกได้ว่าทำการ pre-buy ในส่วนของตัวเออ long barrel อีกเนอะก็หวังว่าแบบมันจะสามารถซ่อม recoil ได้นะ เพราะว่าตามหลักการและสถิติ เออ ประมาณนี้แหละนะครับ คือคราวก่อนที่ว่า recoil อ่ะ มันต่ำไม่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 ผมจะไม่ตาย โอเคผมตายนะครับ แต่ว่า เออเอาง่ายนะ คือตัวปืนนี้เนี่ย recoil หรือว่าแบบมันจะต่างจากเพื่อนไปนิดนึงตรงที่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับ นี่ นะ จากที่ดูนะครับ คือ recoil อ่ะ มันจะไม่ได้ดีดขึ้นเหมือนกับตัวปืนอื่น อย่างเช่นตัวปืน AK สิบสอง กับในส่วนของตัวปืน AK หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ คือเหมือนกับว่าตัวปืนนี้เนี่ย recoil มันจะแบบกดลงนะครับ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน แต่ว่า recoil มันกดลงนะ คือปกติปืนส่วนใหญ่อะ recoil แบบมันจะดันตัวกระบอกปืนให้มันลอยขึ้นไปใช่ปะตัวนี้นะครับ มันไม่ มันกดนะครับ คือมันกดตัวปืนลง และอย่างนึงที่แบบเราสังเกตเห็นได้ชัดจริง ๆนะครับ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เกือบตาย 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 คือตัวปืนนี้เนี่ย เออ horizontal recoil อ่ะ มันเรียกได้ว่าค่อนข้างปวดหัวนะครับ คือมันไปซ้ายเขาแบบซ้ายขวาเข้าใจปะ <laughs> คือตัวปืนเนี้ยปกติอ่ะ มันค่อนข้างจะแบบเสถียรนะ คือมันไม่ได้แบบเอ็นซ้ายเอ็นขวา แต่ว่าพอเราใส่ BARS barrel นะครับ คือนี่ มันซ้ายขวาเนี่ย คือถ้าแบบให้ดูชัดๆนะครับ ปกติอะ recoil pattern ส่วนใหญ่มันจะขึ้นข้างบน แต่ว่าอันเนี้ยมันเอียงซ้ายเอียงขวานะ ก็ อืม ประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับ คือถือว่าแบบมันค่อนข้าง OP จริงๆนะ แต่ว่าก็จะยังทำการ เออ เรียกได้ว่าเปรียบเทียบอยู่ดีนะครับ เพื่อแบบให้เห็นภาพได้ชัดๆนะครับว่ามันดีกว่าจริงๆหรอ แบบมันดีกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งครับเผื่อว่าแบบเพื่อนๆยังไม่รู้นะ คือตัวปืน AK หนึ่งศูนย์สาม เนี่ย มันต่างกับตัวเพื่อนมาอีกแล้วนะครับ ตรงอีกอย่างหนึ่งคือตัว long barrel ของมันอ่ะ มันไม่เพิ่ม fire rate นะ คือตัว AK หนึ่งศูนย์ห้า เอาตรงๆ คือเรียกได้ว่าแบบเป็นปืนพิเศษมากกว่านะครับ ตรงที่ว่า เออ มันสามารถจะเพิ่ม fire rate ของปืนมันได้อะเออ มันมีคนอยู่ ไม่มี ไม่มีนะครับ คือมีแต่เพื่อนผมนะ ก็ เออ โอเคนะ ก็ โอเค เดี๋ยว pre-buy เลยนะครับ โอเค Squad Barrel ราคา สามร้อยเจ็ดสิบสาม โอเคช่างมันผมก็ไม่ได้จะต้องดราม่าเท่าไหร่แหละ คือเพิ่ง rank up มานะครับ ก็โอเคเรียบร้อยนะครับ คือจากที่เห็นเลยผมใส่ Squad Barrel อยู่นะครับ ใส่อยู่เนอะแต่ว่า fire rate เนี่ยไม่เพิ่มขึ้นเลย นี่ผมถอดออกปึ๊บไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปเทียบกันเลยกันเนอะ
A little longer than a few minutes later.
โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเทียบแบบ ห้า นาทีเป๊ะๆเรียบร้อยนะ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยที่เป็น Squad Barrel นะครับ ก็เออผมได้ทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ kill ด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเออเรียกได้ว่า save ไว้ในส่วนของตัวเออ Google เรียบร้อยนะ ก็โอเค ถือว่ารอบนี้ชนะนะครับ คือ BARS Barrel ชนะอีกแล้วนะ เพราะว่าตัว BARS Barrel เนี่ย ผมได้ kill ทั้งหมดนะครับ คือ ยี่สิบ kill เนอะก็เออสิบสี่ลบสามสิบสี่ก็ได้ น่าจะ ยี่สิบ เออ ใช่ ยี่สิบ แหละนะครับ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะมากกว่าเออตัว Squad Barrel หรือคือ Long Barrel เนี่ย เกือบ สอง เท่าอะไรประมาณนี้ด้วยกันเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้าง OP นะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของตัว Squad Barrel รอบนี้นะครับ คือปกติ Barrel ทั่วไปอ่ะ ถ้าแบบมันเป็นแบบเออกระบอกที่มันยาวหน่อยนะครับ คือ recoil อ่ะ มันจะลดลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือตัว Squad Barrel นะครับ คือ recoil อ่ะมันแบบ มันดีด <laughs> และคือปืนมันดีดแบบมันดีดจริงๆนะ ซึ่งก็ อืม เอาง่ายๆนะครับ คือสรุปถ้าถามว่าแบบมันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย คือตัว BARS Barrel อะรอบนี้นะครับ คือผมต้องยอมรับจริงๆว่าซื้อเนี่ยมันคุ้มนะ เพราะว่ามันสามารถสามช็อตได้นะ ซึ่งคือตัวปืนชนิดนี้นะครับ คืออย่าง map เมื่อกี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็น map ที่แบบเรียกได้ว่าเน้น sniper กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวอันนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่า เออตัว recoil อ่ะมันแบบไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่นะครับ คือเดี๋ยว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 ผมเพิ่ง teleport กันมาเมื่อกี้นะ คือแบบมันไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่นะครับ คือมันเหมาะกับแบบพวกแบบ Metro อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งคือแบบมันเป็นแบบแนว ซี คิว ซี ถึงแบบ short range อะไรประมาณนี้นะครับ คือ โอ้ เดี๋ยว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 ผมต้องฆ่าได้หนึ่งคนให้เลยอะแบบผ่านนะครับ คือตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าแบบเหมาะกับการลงทุนหรือเปล่านะครับ คือเหมาะจริงๆ เพราะว่าตัวปืนนี้เนี่ยมันโอเคเลยแบบโอเคจริงๆนะครับ ก็เออถ้าแบบซื้อปืนนี้มา เอ้ยซื้อบาเรลนี้มานะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยแบบอย่าลืมทำเลยโดยแม้แต่แบบ ห้ามลืมจริงๆ แบบห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับ คือซื้อ optic อะไรก็ได้อะที่แบบมันเป็น red dot นะครับ คือมาแทนไอตัว iron sight ของตัวปืนนี้นะ เพราะว่าข้อเสียของตัวอันเนี้ยอย่างเดียวเลยนะครับ คือเดี๋ยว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  ข้อเสียอย่างเดียวของตรงนี้เลยนะครับ คือ มันมันแบบมันเล็งไม่ค่อยได้อะตรงที่ว่าเออตัว iron sight ของมันนะครับ คือมัน มันมั่วเอาง่ายๆนะคือมันเล็งยากแค่นั้นแหละนะครับก็ เออโอเคใช่ไหมนะครับก็ถ้าเอาแบบแนะนำให้ลงทุนหรือเปล่าตัวนี้เนี่ยถือว่าแนะนำจริงๆเพราะว่ามันถือว่าแบบค่อนข้าง OP มากๆนะครับก็ อืม ซื้อเหอะนะคือมัน OP จริงๆคือแบบอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับ recoil เป็นแบบสักระยะหนึ่งนะครับเพราะแบบตัวปืนเนี่ยมันกดลงนะครับคือตัว recoil อ่ะมันกดหัวปืนลงมันก็เลยแบบอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็สามารถแบบปรับตัวให้คุ้นชินได้ง่ายๆนะครับคือมันก็แบบไม่ได้ปรับตัวยากอะไรขนาดนั้นนะก็สามารถซื้อได้นะครับก็อืมซื้อเถอะ